แรกๆผิดไป กดมั่ว คนถ่ายกดมั่วบอกให้กดหยุด มันกด stop มันก็หยุดเหมือนกันนี่หว่าไอ้กด pause มันเป็นกด stop มันก็จะต้องถ่ายใหม่ อ่ะ ก่อนเข้าเรื่องก็ต้องมาว่ากันใหม่โฆษณาใหม่ไม่ใช่โฆษณาหรอกบอกบุญกันเรามาจะเป็นสะพานบุญให้ ผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาโรงเรียนบ้านพุพูอำเภอหนองยะป้องจังหวัดเพชรบุรีนะครับโอนมาได้ตามบัญชีนี้เลยนะครับใครอยากโอนก็โอน ใครสะดวกก็โอน ใครไม่สะดวกก็ไม่ว่ากัน ถ้าโอนมาแล้วส่งสลิป มาที่เพจโรงเรียนนะครับ แล้วก็เลขบัตรประชาชนก็สามารถใช้ในการลดหย่อนภาษีได้แต่ลดหย่อนได้เท่าไหร่อันนี้ผมไม่ทราบครับ โอเคนะครับเป็นผ้าป่าการศึกษาช่วงนี้เป็นเทศกาลของผ้าป่าสามัคคีนะครับ ต่อมา ปกติแล้วเนี่ย เมื่อก่อนกินกาแฟแรกๆเลยเนี่ยจะใช้ของเพื่อนเครื่องนี้แหละ ราคาก็ เพื่อนบอกว่าไม่กี่ร้อยนะ มาชงกิน แล้วเดิมเนี่ยก่อนหน้านี้เรากินกาแฟตามที่ร้านเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นใช่ไหมแต่พอชงอันนี้ เฮ้ยมันผสมอะไรไม่ได้หรอวะผสมแล้วก็จืดไปหมด ก็เลยสงสัยว่าเครื่องนี้มันชงได้เรื่องจริงเหรอวะ คราวนี้ก็เคอรี่มา ส่งของใคร หยุดไว้ก่อน ถึงไหนละ อ๋อเครื่องตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราชงอ่ะมันชงถูกไหมเพราะตอนแรกเราไม่ได้ศึกษาเลยก็แค่ ซื้อกาแฟมาแล้วก็ ปั่นเมื่อก่อนใช้มือเด็กปั่น แล้วก็ชงมันจะล้นมั่งบางทีมันก็ล้นเนี่ยมาดูช่องบนครับ เราใส่กาแฟไว้ในตรงเนี้ยใส่ปุ๊บแล้วคราวนี้เมื่อก่อนใช้มือใช้เครื่องบดไฟฟ้าปั่นปุ๊บใส่น้ำปุ๊บมันล้นไปหมดเลยแล้วชงทีกะชงเยอะๆที่ชงบ่อยกะชงเต็มกาอะไรเงี้ย อันนี้ลองกันไอ้เนี้ยใส่กาแฟ เป็นเหมือนฟิลเตอร์ อันนี้เป็นกลวยมัน ส่วนตัวนี้เป็นตัวล็อก ถ้าไม่ใส่กามันก็จะไม่หยดนะเป็นสปริงล็อกปึ๊บปึ๊บดูข้างใน มันเป็นเดือยเห็นปะ ส่วนช่องใส่น้ำใส่ช่องนี้ครับ ดูช่องบนนี่ช่องใส่น้ำ ใส่ช่องนี้ครับใส่ช่องนี้ การทำงานหลักการทำงานของมันมันก็จะดูดน้ำขึ้นมาปั๊บผ่านไอ้รูนี้แล้วก็จะพ่นน้ำลงไปในนี้ฟูฟูฟูเนี่ยเวลาเนี่ยมันก็จะพ่นน้ำใส่ลงไปนะครับ ส่วนน้ำกี่องศาไม่ทราบไม่เคยวัดไม่ได้สนใจมาก ปริมาณน้ำที่ใช้ก็300 ซีซีเราจะใช้อัตราส่วน1:15เหมือนกับการดริป วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันว่า ระหว่างเครื่องชงกับดริปเนี่ย รสชาติมันจะแตกต่างกันมากไหม โดยกาแฟ ใช้ของแม่จันใต้คั่วเอง ซื้อสายมาจากเพจ Amazing Coffee อะไรสักอย่างนี่แหละจำชื่อเพจไม่ได้แล้ว ราคาประมาณโลละประมาณ200หรือ200เท่าไหร่นี่แหละประมาณนี้แหละเขาก็จะมี Honey Process อันนี้เป็น Honey Process แล้วก็มีอะไรอีกอันนึงไม่รู้จำไม่ได้ รสชาติก็โอเคเหมือนกันแต่นี่เพิ่งคั่วได้2วัน จริงๆมันควรจะรอสัก 4-5 วัน อ่ะ ต่อไปกาแฟใช้20กรัมน้ำ300อัตราส่วน1:15เดี๋ยวบดกาแฟก่อนให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง พอช อ่ะมาบดกาแฟเมื่อกี้บด ที่เราจะไว้นิดนี่มาดูความละเอียด บดหมุนไป ที่บดนะครับ อย่างนี้ ใช้เฟืองเหล็ก ไม่ใช่ใช้ใบมีดเหล็กเฟืองไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเฟืองเหล็ก ไปหาดูได้ครับผมไปซื้ออันนึงจากเพจตะกร้า1,000 กว่าบาทไม่ถึง 2,000 อ่ะ แล้วก็มีของโมโฮ ก็1,000 กว่าบาทเหมือนกัน ลองไปดูครับแต่ยังไม่เคยลองใช้ดูผมว่ามันก็โอเคแหละไอเนี้ยแพง คนขายปากดีด้วย ไม่ชอบคนขายเรื่องแค่นั้นละ ค่ะบอกไม่ได้ขายเครื่องบดไม่ได้ขายวิธีบด ก็ต้องมีวิธีใช้วะคนไม่เคยใช้อ่ะ นี่ส่วนตัวเลย ใส่ครับ ใส่เข้าไป น้ำเราก็ต้มเดือดแล้วครับ บอกไว้ก่อนผมไม่ใช่เซียนนะครับ แต่ก็พอทำได้ ประมาณนั้นกินแล้วก็โอเคเรามีความสุขกับการกิน นี่ก็พอเสร็จเรียบร้อยหลังจากใส่น้ำใส่อะไรเรียบร้อย นะครับ อย่างแรกไม่ได้ใช้มานาน ขอเช็ดฝุ่นก่อนฝุ่นทั้งนั้นเลยคราบเชียว ยืมเพื่อนมาตั้งนานแล้วก็จะถ่ายมาเปรียบเทียบเพราะสงสัยมานานแล้วเหมือนกันว่าเฮ้ยสุดมันคืออะไรกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ เปิดสวิตช์ ปั๊บ ติดป่ะไฟติดป่ะติดนะ ติด อันนี้ก็ส่วนของดริปเดี๋ยวก็ดริปไป กานี่ครับต้มพอเดือดปุ๊บถ้าตัดไฟมันก็ความเดือดอยู่ที่ อุณหภูมิที่เคยวัดอยู่ที่ประมาณ94องศา จริงมันก็รอสักแป๊บนึงก็ได้แล้ว92อ่ะ มันก็ประหยัดดีดีกว่าซื้อกาแบบ professional อ่ะ เอา ลมพัด อ่ะ เริ่ม เราก็จะชงที่เขาบอกว่า balance คือ ดริป65ครั้งครั้งละ45วินาทีประมาณนั้นไปหาดูได้ครับสูตรในอินเทอร์เน็ต อธิบายได้เดี๋ยวก็งง50 60เขาว่าเวลาดริปเนี่ยใส่น้ำอ่ะอย่าให้มันขาดแล้วก็แทกอย่างแรงอันนี้ผมก็ไม่เก็ตเหมือนกัน อันนี้ก็จะไปของเขาเรื่อยๆ ผมก็รอเวลา ไปเรื่อยๆลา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 อย่าลืมผ้าป่าสามัคคีโรงเรียนบ้านผู้ครูด้วยนะครับ สวยว่ะ พอทำไมเวลาทำอย่างนี้ทำกินมันไม่เห็นสวยอย่างนี้เลยวะ เพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านผู้ครู ร่วมการสมทบทุนผ้าป่าสามัคคี ดูได้ติดต่อได้ทางเพจโรงเรียนบ้านผู้ครูนะครับ เฮ้ยสีเข้มไม่เท่ากันหรือว่าพื้นที่มันไม่เท่ากันวะ อ่ะ เครื่องเริ่มหมดแล้วนะถ้าดังอย่างเงี้ยคือน้ำมันเริ่มหมด แต่ก็จะปล่อยมันไปเรื่อยๆก่อน เหมือนดริปแข่งกันเลยว่ะ Machine Drip กับ Human Drip อาการน้ำหมดก็เหมือนเราดูดน้ำอะครับ ดูดน้ำในที่มันมีน้ำแข็งอะอาการเดียวกันอะ มันก็ยังมีของมันอยู่เรื่อยๆก็ปล่อยมันไปก่อน เวลาที่ต้องใช้สมาธิหลงทุกทีอารมณ์เสียด้วย อ่ะ อันนี้เริ่มไม่มีเสียงละแสดงน้ำน่าจะหมดละ มาดูดิเป็นยังไงอุ้ยร้อนอ่ะมาดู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  โอ้ยเหี้ย อ่ะ เห็นไหม น้ำหมดไหม น้ำหมดแล้วนะครับ นี่พอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ปิดไฟได้ ปิดไฟ อันนี้ก็เสร็จพอดีครับ กลิ่นออกเปรี้ยวๆ ร้อน ร้อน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  กากาแฟ ที่สกัดออกมาความเข้มความจืดจางอ่ะ คราวนี้เรามาลองชิมดูนะครับสองอัน นี่ก็เป็นตัวเมกาแฟโอเค ทำเองกินเองสกปรกเองไม่มีใครว่า <laughs> แก้วซื้อมาใหม่10 บาท โอ้ยเหรอ <coughs> กินยากกว่าปากมันเล็กอ่ะ เดี๋ยวไปเอาแก้วใหม่แป๊บ แป๊บ กดยัง ปากกว้างนะ กินง่ายนะ ผมว่าฝาดป่ะ เหมือนกาแฟมันยังไม่ได้ที่อ่ะ จากเครื่องนะครับ แป๊บนึงน้ำเปล่า ถุงเย็บเองสวย ไม่น่าเชื่อ เฮ้ย ไอเนี้ย อ่ะลองชิม
อืม อืม
ไอเนี้ยดริปอ่ะได้อรรถรสกว่าเว้ย ดูความเข้มของสีดริปอ่ะสีมันเน่นเข้มกว่า
อืม
อย่างแรกเลยอ่ะ เดี๋ยวไปเอาแก้วที่เหมือนกันมาแป๊บ เดี๋ยวเขาว่าไอ้นี่มันใหญ่ไอ้นี่มันเล็กไอ้เล็กสีมันเข้มกว่าดิ เปลี่ยนแก้วแม่ง น้ำมันที่รออยู่ก็ เหมือนไอ้ตัวดริปมันน้ำมันจะที่รออยู่จะมากกว่า ดูสิ เป็นไง
ไม่ต่าง
ทีนี้จะไม่ต่าง ช่างแม่งอะ
แต่รสชาติดีกว่า
รสชาติต่างกันมาก ไอเนี้ย ไม่ค่อยออกอรรถรสเท่าไหร่ หรืออาจเป็นเพราะน้ำมันไหลผ่านตลอดก็เป็นไปได้ แต่ดริปอะ มันมีการรอเวลา มันก็เลยมีการ ทำให้สกัดเขาเรียกสกัดอะไร มีการแช่ให้กาแฟมันอิ่มตัวมากกว่า อันนี้น้ำมันจะไหลผ่านตลอด มันอาจจะยังไม่มีการคายแล้วมันก็จะไหลออกมา แต่เนี้ยมันจะมีการรอเวลา รสชาติความเข้มข้นความชัดของรสชาติหลายๆอย่างมันจะมีมากกว่า สรุปได้ว่าเมื่อก่อนที่ชงอ่ะ คือบดก็ใช้มือหนึ่งบดพอหมดใช้มือหนึ่งบดปุ๊บเม็ดไอ้มันเป็นกลายเป็นแป้ง มั่วไปหมดแล้วสกัดก็สกัดอะไรออกมาไม่ได้นะแล้วทำทีก็ทำเยอะ ใส่น้ำเต็มเนี่ยไอ้น้ำเต็มเลย กะว่าทำทีหนึ่งกิน2 คน 3 คนอะไรเงี้ย รสชาติมันก็เลยไม่ได้เรื่องแต่พอมาดริปเนี่ยทำแก้วต่อแก้วเนี่ยเสียเวลาหน่อย แต่ฟินชิบหายเลย โอเค คลิปนี้หลังจากที่ไม่ได้อัพมานานเดี๋ยวก็จะอัพให้ดู ฝากผ้าป่าโรงเรียนด้วยนะครับติดตามได้ดูได้ที่เพจโรงเรียนบ้านพุพรู ขอบคุณครับ